อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืนคืนคืน
ฮัลโหล สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ตอนนี้อยู่กับเกม ที่โปรดปรานของจักรพรรดินะครับผม ที่โปรดปรานของเราจักรพรรดิของจักรพรรดินั่นแหละเฉยๆนะ ก็ตอนนี้อยู่กับสล็อตอาจารย์คงหรืออาจารย์คงสล็อตนั่นเองนะครับผม ก่อนเข้ารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผม โอเคฮะ เรามาลองเล่นกันเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราลดเดิมพันก่อนละกันนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่าน ชึบชึบเอาสักเท่าไหร่ดีสักยี่สิบเจ็ดบาทก่อนละกันครับเรามีอยู่แค่หมื่นหกแล้วตอนนี้เนาะ โอเคกดเทอร์โบไปเลยแล้วก็หมุนไปสักสามสิบรอบแบบ เบาๆก่อนละกันนะมาดูกันนะครับผมว่าจะดูดีแค่ไหนนะครับผม อาจจะดูดีหรือว่าไม่ดีก็ช่างมันนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ก็ค่อยเป็นค่อยๆไปครับผมทุกท่านนะ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะ โอเคที่ปลดปรานของจักรพรรดิตอนนี้มาแค่นิดๆหน่อยๆก็ไปก่อนครับผมเราไม่ซีเรียสอะไรมากมายเนาะฮะ โอเคยังไม่มีอะไรที่เราต้องแบบรีบร้อน รีบลงรีบร้อนกระตือรือร้นกระตือรือร้นอะไรขนาดนั้นเนาะ โอเค เราเราเพิ่มไป สักนิดนึงแล้วกันอ่ะสามหกสามหก ไปสามหกสิบรอบไปเลย ปาพูดเหมือนเยอะนะแต่ก็นิดๆหน่อยๆครับผม ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ มาดูกันว่า มันจะสวยงามไหมแต่ตอนนี้ก็ไม่สวยครับไม่มีอะไรสวยเลยฮะตอนนี้นะเดี๋ยวเราอีกสิบรอบละกันนะค่อยๆเพิ่มค่อยๆลดไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ เออ ชั้นสิบสองบาทโอเคชั้นสิบสอง ชั้นสิบสองบาทโอ้โหสุดยอดไปเลยครับผม ได้เกลือล้วนๆเลยฮะไม่มีอะไรผสมเลย เกลืออย่างเดียวเลยครับ ไม่ได้อะไรเลยฮะเกลือล้วนไม่มีอะไรผสมเลยครับผมได้มาห้าสี่ศูนย์ครับเมื่อกี้ก็สวยงามนะ แต่ก็ได้มาแค่นั้นแหละได้มา ได้เงินมานิดเดียวแล้วที่เหลือก็เกลืออย่างนั้นคือแบบแย่มากครับผมนี่ไม่เอานะแบบนั้นน่ะ แต่ทำไงได้ล่ะมันไม่มาให้เราอะดิ มาครับต่อกันไปเลยฮะอีกสิบรอบครับอันนี้เบ็ดเจ็ดสิบสี่ใช่ปะ เบ็ดเจ็ดสิบสองครับผมอีกสิบรอบปะค่อยๆเพิ่มเรื่อยๆฮะ แต่ถ้ายังไม่เข้าเราต้องลดแล้วล่ะนะ ยังไม่มีอะไรดีลดไปสักนิดนึงก่อนแล้วกันเนาะ เอาไปสามสิบหก สามสิบรอบแล้วกัน ลดไปก่อนลดไปก่อนค่อยๆเพิ่มเพิ่มลดลดนี้ไปเรื่อยๆครับผมอาจจะดูดีก็ได้อาจจะเข้าดีก็ได้ฮะ ค่อยๆไปค่อยๆไปเรารีบร้อนไม่ได้นะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ ถ้ารีบร้อนเกินไปมันก็อาจจะอาจจะอันตรายตอนนี้อาจดวงเราอาจจะยังไม่ดีไง มันก็เลยไม่เข้าให้เราก็ต้องรอก่อน รอไปก่อนนั่นเองนะครับผม ได้แต่ภาวนา ภาวนาไปก่อนเนี่ย scatter เข้าแล้วครับผม bet สามสิบหกบาทนะ ไม่ได้แย่ครับ มันไม่ได้แย่ มันไม่ได้แย่ครับ เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะ ก็ดีอยู่ครับผม ไม่ได้แย่เลยได้มาสามสี่สองฮะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผม เอ้ยไหน เอ้ยสวยอยู่ครับผมนี่อีกสามสี่สองนะตอนนี้เป็นหกแปดสี่ครับผม นะครับแบบเมื่อกี้เรื่อยๆก็ไม่ได้แย่อะไรเลยนะ แต่ขอให้แค่เข้าเถอะครับผมโอ้ยอันนี้สวยเลยนะ ได้มาหกหกศูนย์นะ ได้มาพันสามร้อยสิบสี่แล้วครับผม มาวายมา สวยงามฮะ โอเค อันนี้ได้มาเท่าไหร่เอ่ย ได้มาหนึ่งพันสามสิบแปดครับผม ตอนนี้กลายเป็นสองพันสามแปดสองละ ได้มา ตอนนี้ได้ตังค์เท่าเดิมแล้วนะ ตังค์คืนทุนแล้วครับผม ที่เหลือรอกำรอดูกำไรสิได้มาร้อยแปดสิบครับผมไม่เป็นไรฮะ ถือว่าแค่เข้าก็ถือว่าเข้าครับผม เข้าก็ถือว่าเข้าก็โอเคแล้วฮะ อุ้ยได้มาสี่แปดศูนย์ครับสวย สวยงามจริงๆเลย ตัววายเข้าก็ดี สวยฮะ โอ้ย ได้เยอะครับผม ได้เยอะ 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 ได้มาอีกหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทครับผม โอ้ โอเคเลยฮะ ถึงไม่ได้เข้าเยอะแบบหวือหวาหรูหราอะไรแบบแต่แบบว้าวว้าวมาฮะ แต่ก็ยังเข้าอยู่นะครับผม ก็ยังพอทำให้เราเห็นที่มันเข้าทำให้เราสดชื่นชื่นใจได้นะ ในขณะสดชื่นนะยังไม่รู้สึกเสียงไม่ค่อยสดชื่นเลยฮะได้มาสามร้อยห้าสิบยอดไปเลย ไหนวายวายโอ้วายโอ้วายโอ้วายได้มาสี่แปดศูนย์ครับผม เป็นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะฮะ ก็ถือว่าสวยงามครับ สวยงามไม่ได้แย่เลยฮะ ไม่ได้แย่เลยจริงๆนะฮะ ไปครับอีกสักเล็กน้อยแล้วกัน เล็กน้อยถึงปานกลางฮะ <laughs> ไม่มีอะไรแย่ก็ไม่มีอะไรดีครับจังหวะนี้ นั่นมันก็มีอะไรดีฮะ แต่ก็ไม่มีอะไรแย่ครับผม ถือว่าถือว่าสวยงามฮะ โอ้ย โอเคจิมจิมนะครับผมทุกท่านนะ โอเคถือว่าเราได้กำไรมานิดหน่อยๆก็โอเคนะ เดี๋ยวสำหรับนี้คงก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามให้สล็อตอาจารย์คงกันด้วยนะครับผมทุกท่านนะฮะ ก็นั่นแหละฮะอย่าลืมนะครับผมก่อนเจอกันใหม่นะครับผมกับสล็อตอาจารย์คงหรืออาจารย์คงสล็อตนั่นเองนะครับผมบ๊ายบาย
อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืนคืนคืน